อ่าครับร้อยแปดพันเก้าเรื่องราวชวนคิดนะนะ
ครับ ครับ
ก็ทั้งชวนคิดทั้งชี้ชวนทั้งชี้นำก็เยอะนะเบรกที่แล้ว
ครับ
ครับ
นะก็ว่ากันไปนะครับแล้วอาจารย์พิษณุก็เล่าเรื่องที่ว่านี่ก็เป็นคนสาระนะเพราะดูจากดูจะต้องให้ข้อคิดให้อะไรนะ
ครับ
ดูเหมือนมีสาระนะครับ
อ่านะครับ
ครับ
ขนาดดูละครที่เราเรียกว่าน้ำเน่าก็ยังต้อง
ครับ
มีข้อคิด
แต่
แต่แต่
ให้
อาจารย์
ผมไม่ค่อยได้ดู
ต่างประเทศเขาจะเป็นอย่างนี้จริงๆเขาจะสอดแทรกอย่างที่ว่า
เออ ถ้าถ้าถ้าผมมีเวลาดูหนังเนี่ยผมก็ ผมจะไปไปซื้อหนังหนังฮอลลีวูดแล้วที่เป็นแผ่นๆน่ะ
ครับ ครับ
มามาดูเลย คือผมต้องการให้มันจบไปเลยอ่ะเพราะถ้าดูละครเนี่ยไม่กล้าดู
อ๋อ ครับ
โกติด
<laughs> กลัวกลัวติดแล้วเราจะดูไม่ต่อเนื่องแล้วมันก็หงุดหงิดอีกหรือ
ต้องวิ่งกลับมาดู ไปต่างจังหวัดก็ไม่ได้
อ่ะนี่มีมี ฮะบางบางคนเนี่ยไม่ได้บอกนะเพื่อนผมเนี่ย
ครับ
พอสองทุ่มเนี่ยแกต้องรีบกลับบ้านแล้ว
อืม
เราบอกโอ้รักครอบครัวมากเลยอะไรนี่
อืม
<laughs>
เป็นปีๆนะถึงมาสืบได้ว่า
ครับ
แกจะต้องรีบไปดูละคร
อืมวันวันอวสานนี่รถจะโล่ง
โอ้คือแกติดแต่ผมไม่กล้าดูไง
นี่ แล้วทีนี้ที่ดีๆ ละครส่วนใหญ่ที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นข้อคิดนะส่วนใหญ่มาจากต่างประเทศครับ ของไทยทำไมไม่มีอย่างนั้นบ้าง สมมติว่าอย่างอย่างเกาหลีที่ดังๆมาช่วงหนึ่งก็คือแดจังกึม ตอนนี้กำลังกลับมาวนออกมาออกอากาศใหม่อีกแล้ว
อืม
หลังจากตรงแดจังกึมเข้ามาปุ๊บเด็กเรียนภาษาเกาหลี คนไทยเรียนภาษาเกาหลี แล้วก็ทรงผมไปทรงผมเกาหลี
อ่า
นะครับทรงผมเกาหลีของผู้ชายก็คือลุกขึ้นมาตื่นนอนแล้วเอาน้ำทำ นี่เกาหลีแล้วครับ หน้าตาก็ล้างหน่อย
อืม
เป็นทรงผมเกาหลีครับ
นี่ปรากฏว่าหนังหนังที่ถูกพูดถึงว่าสร้างสรรค์หรือสร้างวัฒนธรรมสร้างชาติเนี่ย
ครับ ครับ
ปรากฏมันไม่ใช่หนังไทยอ่ะ
เป็น เป็นหนังต่างประเทศ
อ่ะอย่างเงี้ยเขาก็ขายวัฒนธรรมได้ทางเกาหลีใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ เกาหลีมันเป็นวาระแห่งชาติเลยนะเรื่องหนังสือ
มันมีหนังไทยอยู่เรื่องที่คนคนติดแล้วสร้างสรรค์ด้วย
เรื่องอะไรครับ
คือ
ลอดลายมังกร ปรากฏว่าโครงเรื่องก็ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
ไทยไม่ใช่ไทย
เรื่องของคนไทยอีก
เป็นเรื่องคนจีน
เป็นเรื่องคนจีน
ครับ
ของเราเนี่ยจะเป็นจะอ้างว่าสร้างสรรค์แล้วมีพลังต้องเป็นพวกรบพม่า
ครับ
อืม
ต้องรบพม่า <laughs> ซึ่งมันก็วิธีคิดคือมันจะอะไรนักหนาเนี่ยนะคือมันก็รักชาติกันทุกคนนะแต่ผมว่ามันต้องมีวิธี วิธีแต่งเรื่องหรืออะไรให้มันนั่นบ้างเราเรานี่ต้องรบพม่าต้องต้อง
มีมีอยู่อย่างหนึ่งครับ วัลลีฮะอาจารย์ วัลลีที่ที่มาสร้างเป็นหนัง
อ่า
อ่า
แต่คนแสดงเหนื่อยเหลือเกินวิ่งทั้งเรื่อง
เราเราก็มีเราถ้าเป็นหนังใหญ่แต่ก่อนเรามีดีๆเหมือนกันนะครับครูบ้านนอกหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับอันนี้เราก็ไม่ได้ว่าเราว่าเลวหมด
วิ่งเลย ครับ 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 ครับ
มันดีก็มีเพียงแต่ว่าโดยโดยความสมดุลเนี่ยมันน้อยไป
ครับ
ครับ
มันน้อยไปหน่อยคือไอ้ส่วนน้ำดีมันก็น้อยแล้วก็ทำเงินก็สู้ไม่ได้
ครับ
พูดถึงหนังดีๆบ้างก็ได้นะความรักก็ได้เช่น
<chuckles> ใช่
อืม
เมื่อก่อนดูแผลเก่านะ
ครับ
แต่แต่ก็ไม่ได้มาฉายโทรทัศน์นะ
เป็นเป็นหนังใหญ่
อ่า
เป็นเป็นดูแบบชั่วโมงสองชั่วโมงจบอ๋อมีมีใช่ไหม
แผลแผลเก่าก็มีนะครับโทรทัศน์ก็มีครับ มีครับ นะครับแต่แต่ส่วนใหญ่เขาสร้างเป็น
ก็ มันก็เห็นอานุภาพของความรักนะ
ใช่
อืม
แล้วแล้วก็สร้างสรรค์นะว่าคนเราถ้ารักกันเนี่ยมันก็ต้องมีความมานะพยายามนะจนจนคนดูนี่น้ำตาไหลได้
ครับ
อืมรู้ว่าเนี่ยอย่างของศรีบุรพาอย่างข้างหลัง
ครับ
ครับ
ภาพอ่ะ
อา
อ่า
เห็นไหมนั่นไม่ไม่ไม่มีพูดเรื่องการเมืองสาระชีวิตอะไรนะเป็นเป็นความรักจริง
ครับ ครับ มันเป็นหนังสือนอกเวลา
ครับ
ๆแต่ยิ่งใหญ่แล้วมันโอ้โหนะถ้อยคำภาษาที่ศรีบุรพาใช้เนี่ย
ครับ
สละสลวยเนี่ยหนังดีๆเราทำได้เหมือนกันคือเรามีไม่ใช่ไม่มีแต่เรามีน้อยไป
มีน้อยครับ
เพราะว่าน้ำหนักเรามาถ่วงเรื่องของเนี่ยฮะแย่งชิงกันมากไปหน่อย
แล้ว แล้วอย่างเรื่องบ้านผีปอบเนี่ยล่ะครับอาจารย์
อือหือเจ็ดเจ็ดเจ็ดชุดแล้วมันออกมาสิบสามเลยโอ้โห
<laughs> สิบสามแล้วสิบสี่สิบสี่
วิ่งกันอย่างเดียวเลย
ความวิ่งลงโอ่งต้องมีโอ่ง
นะ แล้วไม่ผมดูหนังผีมาพอสมควรเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
ไม่มีผีประเทศไหนตลกนะนอกจากประเทศไทยนะ
อืมดูแล้วขำ
ผีมันมันมันไม่ควรจะตลกอ่ะ
อืม
เพราะ
ครับผีจีนตลกไหมครับอาจารย์ ที่กระโดดเด้งๆ
ฮะ ผีจีนมันก็ไม่ตลกมันก็น่ากลัว
คือในหนังมันไม่ตลกอะเราแต่ตลกแต่ตลกบ้านเรามาทำจนมันตลกอะ
เออ
กระโดดจนตลก
มีแต่ผีไทยผีไทยเลยไม่น่ากลัวไง
ครับครับ
นะ
นั่น นั่น นั่นคือ แต่บางทีมันก็มีข้อคิด เรื่องของสาระที่เกิดกับหนังตลกนี่ก็มีอยู่เยอะนะครับ บางทีมันก็แทรกอะไรไปบ้างนะครับ
ครับ
แต่มันก็หาได้น้อยอะ เพราะว่า เพราะว่าคนคิดเนี่ย ถ้าไปดูภูมิหลังของคนสร้างหนังจริงๆของไทยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้เป็น เป็นนักวิชาการหรือคนที่เรียนมาทางด้านการสร้างหนัง ส่วนใหญ่ก็มีตังก็สร้างหนังเลยอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
อาจารย์สังเกตดูหนังตลกใช่ครับ
ผู้อำนวยการสร้างใช่ไหมครับ
คนที่ออกตังค์ คนที่คิดว่าหนังควรจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อืม
อาจารย์สังเกตไหมครับหลังๆมา เอ่อ อาเหลี่ยมมั่งอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
แต่เอา
บอดี้กงบอดี้การ์ด
คงจะเอาตลาดเนี่ยมันเป็นตัวตั้ง
ครับ
ว่าความต้องการของผู้ชมเนี่ย
ครับ
คือตลาดใหญ่เนี่ยคืออะไรแล้วก็ไปตอบสนองแต่ไม่ได้เป็นผู้นำในการที่จะรับผิดชอบต่อส่วนรวมหรือต่อสังคม
ครับ
ซึ่งซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ว่าเมื่อนำเมื่อไหร่เนี่ยเจ๊งทุกทีเลย
ครับ
พอจะทำเรื่องสร้างสรรค์แล้วตัวเองต้องติดลบต้องขาดทุนเนี่ย
ครับ
อืม
มันก็ทำไม่ไหว ผมว่าในองค์กรภาครัฐเนี่ยถ้านึกถึงส่วนรวมนึกถึงประเทศชาติเนี่ย
ครับ
มันมันจะต้องมานั่งพิจารณากระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยควรเป็นตัวนำเลยว่า
ครับ
ว่าเรื่องพล็อตเรื่องของใครเนี่ยที่สร้างสรรค์เนี่ย อาจจะต้องมีช่องทางสนับสนุนอะไรบางอย่างเช่นลดภาษีหรือหรือสนับสนุนงบประมาณด้านค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเพื่อให้เกิดเรื่องประเภทนี้ขึ้น
อืม
ถ้าไม่ช่วยอย่างนี้เนี่ยปล่อยให้ตลาดนำเนี่ยคือกิเลสหรือหรือสปอนเซอร์อะไรพวกนี้ว่าสนับสนุนเรื่องแบบไหนนะ
ครับ
มันมันไม่มีทางจะสร้างสรรค์ได้
อืม
อืม
จะอีกนานขนาดไหนก็ไม่ได้
แต่ตอนนี้เราเข้าใจได้ไงอาจารย์คือมันต้องประนีประนอมเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าบางทีทุกอย่างก็ต้องขับเคลื่อนด้วยตลาด
ขับเคลื่อนด้วยตังค์
ครับ
อ่าคือเราคงคงเราคงไม่ไปต่อต้านหรือตอบโต้มันนะครับแต่การตอบสนองให้มันสอดคล้องเนี่ยผมว่าผมผมสนใจเรื่องของความสมดุลอ่ะพอดีพอดีอ่ะ
มันต้องมีสปอนเซอร์เข้ามา
ครับ
เพราะในในต่างประเทศประเทศที่เจริญแล้วโอ้หนังน้ำเน่าก็เน่าจริงๆเห็นเยอะแยะไป
ครับ
ครับ
อืม
เพียงแต่ว่าโดยโดยการถ่วงน้ำหนักเนี่ยมันดี
ครับ
ใช่ไหมของเขาเนี่ยอย่างปรากฏอย่างบ้านเราตอนนี้นะเด็กรุ่นใหม่มันไม่มีมันไม่มีฮีโร่อะไรแล้วนอกจากจะต้องเป็นเดอะสตาร์ทรูอะคาเดมี่แฟนตาเซีย
อ่า
เอ่อต้องมี เค พี เอ็น Award ต้องถ้าใช่ได้เกิดนะต้องมีเด็กมาหน่อยก็เดอะเทรนเนอร์
ครับ
นี่เอารับนำมาจากต่างประเทศอีก Thailand Got Talent เนี่ย
อ๋อ
อืม
คือถ้าจะถ้าจะนั่นพับต้องเป็นนักร้องนักเต้นอย่างเดียว
อืม
ถึงถึงจะเป็นเด็กเก่ง
มันมันไม่มีอย่างอื่น
ครับ
ถ้าถ้าไม่ทำแบบนี้ถือว่าเด็กไม่เก่ง
อ่าแต่ว่าในต่างประเทศถามว่าเขามีอย่างนี้ไหมก็มีแต่เขาก็ยังมีการส่งเสริมความเก่งด้านอื่นๆเช่นมาคิดประดิษฐ์อะไรแล้วทำเป็นเกมโชว์
ครับ
ครับ
อัจฉริยะอะไรที่คือมันยังมีมันมันมันแรงเหวี่ยงมันเนี่ยมันได้สมดุล
ผมชอบรายการคนพันอา
ครับ
ที่ทาง รัฐบาลที่ทางราชการเข้าไปมีส่วนร่วมโดยเฉพาะยิ่ง
ครับ
สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาที่ไปเลือกเอานักเรียนมาแข่งขันกันไม่ใช่ไปร้องเพลงอย่างเดียวมาประกวดประชันขันแข่งเรื่องของฝีมือ
โอ้
แต่หลังๆมาก็ติดเรื่องของเอาคนหน้าตาดีเข้ามาอยู่ดีไอ้คนหน้าตาขี้เหร่ก็เลยหมดโอกาสในขณะที่มีฝีมือไงครับ
อาจารย์ชอบคนพันอานะ
คน
โอ้ถ้ามีอีกรายการอาจารย์ต้องชอบมากกว่า
คน
คน
นั้นอีก
พันเอกใช่ไหม
พันเอก
<laughs> อันนี้ต้องปรึกษาอาจารย์นพพร คนพันเอก
คือคือคือบางทีบางทีงานเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะบอกโอ้ยมันดูจะพักผ่อนกันทำไมจะต้องมาจำกัดว่าต้องอะไร
ครับ
คือเราเราไม่ได้ไม่ได้ข้องใจอะไรนะครับ แต่ว่าเราข้องใจว่าแรงแรงเหวี่ยงมันมันมันไม่ได้สมดุลไม่ได้สมดุลมามันมันเทมาทางนี้หมด
ครับ
มีมีรายการทางช่องเก้าใช่ไหมครับที่ที่เป็นคล้ายๆเกมโชว์ที่ให้เด็กมามาโชว์สองนาที
อ๋อรายการชื่อรายการ
ชื่อชื่อ ชื่อรายการอะไรเมื่อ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 ตอนพักเราได้คุยกันหน่อยนะ
รายการที่
ที่ที่เด็กมาโชว์สองนาทีแล้วมามามาเป็นทีมแล้วมามาแสดงแล้วประกวดว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันนะ
อืม
ชื่อรายการอะไรนะ
อืม
นะครับเดี๋ยวต้องหาผ่านระบบไอทีของเรา
ในรายรายการเนี้ยดีผมว่าสร้างสรรค์มากเลยนะ
นะครับ
สองนาทีโชว์
ครับ
อืม
แล้วแล้วมาแข่งกัน
ตัดสินกันตอนนั้นเลยไหมฮะ
ตัดตัดสินเลยว่าได้คะแนนเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวค่อยมาเปรียบเทียบคะแนนกันนะ
อ๋อ ครับ
มี
แต่ผมชอบแต่ผมชอบรายการอันนี้อันนี้ชื่อรายการอาจารย์นึกออกยัง
ชื่อชื่อ ช่องเก้าครับทีมทีมงานเรา
ป้ากระปู่กุ้ยจู้อะไรป่ะไม่ใช่
นึกออกไหม
ใช่ไหมคนอัน
เกมซ่าท้ากึ๋น
อ๋อ